สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงพระอนาคามีมรรคต่อไปเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพระอนาคามีมรรคพอเริ่มส้นใดนิดน้อยก็จบวันนี้ขอพูดต่อสำหรับพระอนาคามีมรรคนี่ก็มีอาการฝึกในการตัดกามาชันทะ การตัดพยายามหรือปฏิฆะเรียวความโกรธความพยาบาทบให้หมดสิ้นไปกรณีการเจริญอารมณ์ให้เข้าถึงกาอนาคามีผลหรือว่าการนาคามีมัรคก็จำที่ต้องรวบรวมกำลังสมาธิจิตให้มีความแก่กล้ามีความทรงตัวมีความเข้มแข็งแต่แต่เราจะกล่าวกันไปว่าถ้าปฏิบัติมาตานำดับ ก็จะถึงพระสีธาคารมีอนาสมาธิมันก็เริ่มเข้มแข็งแล้วหรือว่าเพราะว่าเราก็ปฏิบัติมาตาบรรดับหมายถึงว่าการที่เป็นพระสีธาคารมีได้นั้น็ต้สงระงับมันเท่าความโลภมันเท่าความโกรธมันเท่าความหลง นี่การมันเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงได้ก็เียว่าความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่เสลือน้อยเพียงผีนี่มาถึงพระอนาคามีตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีผลยังไม่จบก็เรียกว่านาคามีมัรคแปลว่าการเดินทางเข้าไปถึงพระอนาคามีผล ส่วนสำคัญอันดับแรกเราจะต้องรวบรวมกำลังสมาธิให้หนนะักควบกับอารมณ์ของปัจจานายานออร,ริราราย,ย,าาย,ยัสั์นั่งแก่พี่เจรณาร่างกายที่ร่กายคตายาทิ้ีพี่เจรณาดูร่างกายรประกอบด้วยการสามีิสองมีผมคนเล็บปันหนังเนื้อ ตักไตใส่ปอดมุจาระัสสาวะอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือด้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายเป็นต้นที่เจรณาดูตามความเป็นจริงในด้านสมถะภาวนาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกหรือมันสะอาด ไม่ใช่จไปนั่งท่องเทศาโลมานะขาทันตาตะจูตะจทันตานะขาลมาเทสาอันนี้เป็นเป็นตัวธรรมให้พิพิสมามาที่เฉยๆไม่ใช่โภตกราม่านกองนี้กายคตานุสติก็ดีแล้ว่านุสติถ้าหกาทั้งสิบประการก็ดีอาสุภกรรมฐานทั้งสิบประการก็ดีเป็นกรรมฐานที่เจรณา ไม่ใช่ว่านั่งภาวนาเป็นนกแก้วหรอกเ็นทองทำจิตให้ทรงอารมณ์ว่ามันมีสภาพเป็นอย่างนั้นตามความจริง <c oughs> คำว่าทรงชาในที่นี้ก็หมายความว่าเห็นว่าร่างกายทั้งหมดมันสกปรกไอความรู้สึกว่าสกปรกนี้ให้มันทรงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเวลาหลับตาพิจารณาเวลาลืมตาเวลาเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่ให้จิตมันจับอารมณ์นี้จนชินอารมณ์ไม่คาายไปจากจิตเห็นสัตว์เห็นคนเห็นวัตถุไม่มีอะไรสวยเพราะทุกอย่างมันสุกปรกหมดหาสะอาดไม่ได้ดอกไม้ที่สตัรงอยู่ในป่า ในสวนมันมีความสีสวยสดงดงามแค่เขาไปใกล้ไปรู้ว่ามันมีฝุ่นมีละอองแตกเปื้อนอยู่ด้วยเกาะอยู่ด้วยมันสกปรกคนและสัตว์มีสภาวะต่างๆเต็มไปดความสกปรกตัวสกปรกนี้ไม่ต้องอธิบายมาก เพราะมันรู้อยู่แล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ระยำเต็มทีไม่ใช่ว่เดี่ยวโงของไม่เห็นอยู่กับตัวของเราเองอะไรบ้างที่เราต้องชำระร่างมันอะไรบ้างที่เราเกลียดในร่างกายของเราที่มันอยู่ในร่างกายของเราเราทําไม่รู้ไม่เห็นแต่มันหล,ลั่งไหลออกมาแล้วเราเกลียดที่อุจาระปัสสาวะนําลายเมือกไฟเป็นต้น หรือว่าน้ําเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง,ง,ยอยงถ้ามันหลั่งไหลออกมาเราต้องเกียดเพราะมันสกรปรกมีสภาพอย่างนี้เรามองเห็นชัดอยู่แล้วนอกจากที่ท้งว่าจะเป็นตะเพียงว่าเราไม่สนใจจริงจะไม่เห็นว่ามันสกรปรกคําว่าสนใจนี้ไม่ได้สนใจในกรณีพิเศษ สนใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงให้การแสวงหาของจริงนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรมากแค่สัญญามันก็ใช้ได้อุจาระที่ถ่ายมามสะอาดท้งสกปรกก็รู้ปัสสาวะที่ถ่ายมาสะอาดท้กสกปรกก็รู้น้ำลายอยู่ในปากอมได้พนลิมามือไม่กล้าแตะสะอาดท้งสกปรกก็รู้ ร่างกายทั้งตัวเมื่อใครไหลมามาซาท้องตกตกก็รู้ในเมื่อรู้แล้วแต่แกล้งทําเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจมันก็เป็นดีิสัยของสัตว์ในอบายภูมิเพราอะไรก็ไม่หมดกิเล็กไม่หมดตันหามีแต่วความทุกตลอดกาล นีน่นเรื่องที่เจนากายยคตายในสติโคกราสุปสัญญาอาสุปญญสปัญญาและสุปกรรมฐานนี่มันอเดียวกันอาสุปสัญญาก็าจำได้ว่ามันสกปรกที่ตลอดเวลาทุกชิ้นทุกส่วนทุกอวรางเส้นของร่างกายไม่มีจุดไหนที่มีความสะอาด มันมีแต่ความุกขะกลกโสมมองอยู่ตลอดเวลาหาจุดสะอาจจริงๆไม่ได้อันนี้มันเป็นเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆนี่นั่งคิดนั่งพิจรารณาค่อยวรพิจรารณาให้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปแกล้งเห็นใ้สัญญาความจำมันต้องจำจำได้ สภาวะที่เป็นคนจะจำม,มีเยอะไม่ต้องไปน,น,น,นั่งหาไล่เบียมันมันเป็นของจริงนี่การเจริญกายกตานุปติกาสุพัญญาเนีสุภกรรมฐานเ็เจริญแบบนี้ด้วยขณาใดที่ยังรู้สึกตัวอยู่เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งของร่างกายและวัตถุทัท้งหมดมันสุกรงบ ถ้าลมทรงอย่างนี้แล้วเห็นร่างกายเราสกปรกร่างกายคนอื่นสกปรกร่างกายสกปรกสัตว์สกปรกว่าทุ้ธาตาุต่างๆในโลกไม่มีอะไรสะอาดสกปรกทั้งหมดเรานั่งสักทีว่าอะไรมันสะอาดบอกเพื่ออย่างนี้มีอะไรบ้างที่มันใสสะอาดที่ไม่ต้องชำระล้างเช็ดล้างมันมีไหม มันไม่มีมันมีแต่สิ่งสกปรกทั้งหมดนี่เราต้องการความสะอาดเราต้องการความสกปรกที่เรามีควา,ามรักเรามีควา,ามปรารถนาเรามีควา,ามต้องการเนื้อแท้จริงๆเราต้องการของสะอาดเราไม่ต้องการของสกปรกแต่แต่ว่าเราก็พบว่าสิ่งสกปรกเข้าเราต้องการไหม อารมณ์ที่ของเราต้องการก็ก,ก็นำม,มาสักหน่อยได้ไหมนะว่าเองอยากเป็นสัตว์นรกหรือ,อยังไงไม่อยากเป็นเปรตไม่อยากเป็นอสุรกายไม่อยากเป็นสัตว์ประหลานแล้ว่าอารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ของพระอริยเจ้าเป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมีสัญญา จำได้มีความจำแต่ว่าไม่สร้างความจำให้เกิดมีตาทำเหมือนว่าไม่มีตามีหูทำเหมือนว่าไม่มีหูมีจิตสำหรับจะคิดจะจำมันต้องไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจำอาการอย่างนี้มันไม่ใช่อาการของคนหรือว่ามันจะอาการของเทันาดหรือผมหรือว่าไม่ใจะอาการอขพระอริยเจ้า มันเป็นอารมณ์หรือว่าเป็นนายการของสัตว์นรกโลกเต๋าท้าสุรกายสติเดรันถามใจมันว่าพอใจที่จะลงนรกไหมที่ยังมัวเมาอยู่ในโลกกายของคนหรสัตว์ความมัวเมาอย่างนี้มันเป็นตัณหาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เป็นปัจจัยเกิดป่าทายความยึดมันม่นถือมั่น เม anyway, ื่อยึดมั่นที่มันมา่างกายเป็นเราเป็นของเราขอสกปรกเห็นว่าสะอาดของไม่สวยเห็นว่าสวยของที่มีสภาพที่สุดสมเป็นปกติมองไลยมองเห็นต่างความเป็นจริงที่มันมันทรงตัวอ้การอย่างนี้มันเป็นสภาวะของจิตที่จะต้องตกไปในอยบายภูมิเพราะว่าไม่มีความผ่องใสของจิต ถ้าหลงอยู่ในรูปอย่างนี้ของเลวเห็นมาเป็นของดีของสกปรกเห็น่าเป็นของสะอาดจิตมันก็สศร้าหมองจิตสศร้าหมองไปไหนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเทสังิริเททุกขิปัสสังขาเมื่อลมจิตสมองตายแล้วก็ไปอบายภูมิทำไมจึงว่าสหามองก็ว่าเราคิดว่ามันดี เวลาใหม่ๆม,มันก็ผ่องใสสดสวยงงามแต่ว่าทั้งๆท,ที่มันผ่องใสยยงนั่นแหละมันก็เป็นอาการสกปรกอยู่ตลอดเวลาหาอะไรดีไม่ได้แต่เราไม่มองที่ไม่ใช่ปัญญาพิจนา,า,าอาศัยอะไรเป็นสำคัญความโง่ไม่ใช่โง่อย่างเดียวบ้าด้วย พราะว่าคนโง่มันก็มีพอใช้ปัญญาก็พอมีปัญญาเป็นเครื่องคิดจะมีสัญญาเป็นกาจับคนโง่นี่ยมันไม่โง่ทั้งหมดมันโง่แต่บางอย่างเท่านั้นแต่สิ่งที่ยลับมีความละเอียดคนโง่อาจจะคิดไม่ถึงแต่ว่าร่างกายของคนเราสกปรกมันเป็นของไม่อยากทีิคนโง่จะมองม,มองเห็นได้น่อสกปรก แเราติดใจว่ามันสะอาดที่ไม่ใช่โง่คนโง่เป็นคนบ้าเพราะว่าไอ้ของตกระกว่าสะอาดแต่มันคนโง่เขาไม่พูดคนบ้าเท่านั้นถึงจะพูดถ้าาร์เรามีความบ้าได้สติสัมปชัญญะไม่มองหาตามความเป็นจริงเราก็จงถามมันว่าไปไหนใจมันเศร้ามองมันก็ยอมยึดถือ เวลามันสุดทรงเข้ามาจริงเราเสียดายเสียใจเวลาจะพังจะสลายตัวเราเสียดายเสียใจไม่อยากให้พังสลายตัวนี่กฎธรรมดาของร่างกายมันมีความเกิดขึ้นเรื่องสนมีความแปรปรวนมนธรรมดามีการสลายตัวเป็นอันดสุ์นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายแต่ว่าคนบ้าเนี่ยมีควปกานยึดมั่นว่าร่างกายมันจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีความเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลาจะต้องไม่มีการสุดโทมจะต้องสะอาดตลอดเวลาแต่ความจริงมันสกปรกนี่มันจะทรงตัวได้ไหมมันก็ทรงไม่ได้มันเคลื่นไปหาความเสื่อมพรอเสื่อมกับแก่ขึ้นมาเกิดไม่เสียมบายใจนี่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นไป เกิดกุญงานหูฝ่าตาฟางกำลังไม่ดีความจำเสื่อมเลือดร้อนเพราะไม่ยอมรับแับ้วคิว่ามันจะแก่นักเข้านักเข้าเป็นแก่นานๆเข้าอาการชีวิเกิดขึ้นเอาแก่ไม่เป็นไรขออย่าให้ตายก็แล้วกันนี่ยันจะทวงต่ออีกแล้วร่างกายมันจะสูงได้ไหมก็กดธมันได้เขามันจะต้องตายแล้วทำไมจะไปห้ามมัน ห้ามมันก็ห้ามไม่ได้นี่คนดีแล้วก็คนโง่เขาไม่คิดอย่างนี้คนดีคิดแบบนี้คนบานะ้บาอย่านั้นคนบ้ากิเหล็บ้าทันหาบ้าอุตสาปลาทานบ้าอกุศลหรือบ้าทํา,ทนาทในความที่ไม่ดีเออกุศลหรือว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ตรงตามความเป็นจริงนี่พูดแบบนี้ก็พูดแบบว่าพระพุทธเจ้าบอกอัตนาจติยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วของตัวไว้เสมอนี่จำได้ไม่นะอย่าให้มีอะไรมป็นพลาดอีกนี่พูดกันทั้งปีในภาสิกฏนี้มองแต่ตัวไม่ต้องมองชาวบ้านอรู้กฎรู้ระเบียบว่าเราเป็นอะไรเราเป็นสวรรค์เราพูสงบ ถ้ารจุนจานมันก็ไม่ใช่สมณะแล้วเป็นเป็นสัตว์นาบายภูมิเราเป็นพระแล้วผู้เผยเสด็จจิตเลววาจาเลวใจเลวมันก็ไม่ใช่พระเป็นสัตว์นาบานในโลกนี้ตอนนี้สติสมัยเห็นยาของเรามีพิจารณาหาความจริงว่าไอ้นี่มันได้กายมันอาศักปรกเป็นสมถะ พอคิดว่านอกจากจะสกปรกแล้วมันไม่มีการทรงตัวถ้าเป็นคนก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงมันไม่เชื่องเอาอ,อกเอาใจมันทุกอย่างมันต้องการเปรี้ยวต้องการเค็มต้องการหวานต้องการเย็นต้องการอุ่นต้องการเครื่องแต่งกายสวยสดงดงามหาให้มันทุกอย่างอยากจะอยู่บ้านแบบไหนจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหน บริหารกายแบบไหนหายให้มันทุกอย่างขอไม่ให้มันแก่ขอไม่ให้มันตายขอไม่ให้มันป่วยมันยอมรับสักทีไหมมันเชื่อเราหรือเปล่ากรเปล่าไม่มีอะไรที่มันจะเชื่อเรานี่เป็นนาว่าถ้าร่างกายที่มันมันเป็นเพื่อนที่รักของเราเราก็อคบไม่ได้ต้องเลยคบมานานแล้ว อันนี้ถ้าร่างกายนี้ล่ละเราควรจะคบมันต่อไปไหมมันมีอะไรบ้างในสภาวะในคุณสมบัติหรือว่าสภาวะของมันหนึ่งเห็นว่าสกปรกเป็นปกติสองเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ทุกตวนไหนทุกว่าตองเลี้ยงตลอดเวลา สามเลี้ยงแล้วมันก็ไม่จําให้มันทรงตัวมันก็ไม่ท่งตัวมันมีการสลายตัวไปในที่สุดนี่พิจารณาหาความสงกสงบจนก็ะทั่งเกิดนีิพ่ทาย,ยานต้องทําให้ถึงนะไม่ใช่จะมานั่งฟังเฉย คำวันนี้ปิตายานี้มีความเบื่อนหนห่ายเห็นไม่ร่างกายสปกปรกร่างกายเราร่างกายใครคนอื่นเหมือนกันหมดยาวตาไปติดที่เครื่องอาภรยาวตาไปติดแค่ผิวหนังตาบองไปเจออาภรเครื่องประดับผ้าพแลนนับสบายด้วยถ้าผิวหนังใจนึกล้วงลงไปภายในของร่างกาย มองก็ไปหาความจริงว่ามันสอาดและสงบไปเห็นคนเห็นสัตว์ในแบบนี้แล้วก็นึกถึงตัวเองด้วย่ามันมีสภาพเป็นไงเมื่อจิตใจทรงเห็นเห็นว่ามันมีสภาพปกติปกติเห็นคนเหมือนกับของอุจาระเคลื่อนที่นี่ไม่ต้องมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่เป็นั่งภาวนากันนั่งพิจารณา กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่แตเ,เวลานั่งหลับตานั่งหลับตานี่ถ่ารมปกติมันไม่ทรงตามนี้เวลาหลับตามันก็ไม่ได้อะไรหลับทรงเด็ดอเดี๋ยวคิดโน่นคิดนีดน่พล่านไปหมดมันจะได้สร้างความยุ่งสร้างความเดือดร้อนนี่ถ้าดีกันทส้งหมดคิดอย่างนีงหมด ควบคุมกำลังใจให้ตนเองทั้งหมดมันไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนอะไรกันมันมีแต่คนดีทั้งหมดไอ้ที่เลวนั้นสแสดงว่าไม่มีไม่มีวิสัยของความความเป็นคนมันมีวิสัยในสัตว์นรกเป็นประจำนี่เมื่อคิดถึงจุดนี้แล้วแล้ก็นำมิปสนา,นาย,ยาณตัวตองกคงางเข้ามาใช้ ว่าไอ้ความอยากมีร่างกายเราอยากได้ร่างกายของคนอื so ่นมาประคับประทองการทะนุถนอมร่างกายนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขละเป็นปัจจัยของความทุกข์มันสุขกับทุกข์ด้วยมันทุกข์ด้วยหันก็ไปจับสกายเจกายสกายจิติติตัวนี้ทั้งพวกอะลรทังสมถาวิปัพสนาตกคคคนบอกแล้วนี่ว่า พระอนาคามีต้องมีอธทิจิตสิกขาอาทิจิตสิกขาคืคออารมณ์เป็นฌานทรงอารมณ์เห็นสภาวะอย่างนี้ตามความเป็นอยู่จริงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เวลานั่งหลับตาเวลานั่งหลับตาม่นจะผลอะไรทรงจิตยัวร่างกายคนและสัตว์สุขภพเห็นตามความเป็นจริงไม่ใถึงมิตทรงเดช แล้วก็มาเจนนาตามสภาวะของปันาุบันยานคือร่างกายเราก็ดีร่างกายคนวยเองก็ดีมันสุกตกกหน้ารังเกียจรังเกียจจะไม่เชนนายรังเกียจไม่เกียจไม่จริงอารมณ์การมาฉันทะกผูกกดลงไปด้วยนายก็สมถะภาวนาื่อนายไม่มีความรู้สิกรักในเพศแต่ระวังตัวนี้มันยังไม่ถึงขั้น โผล่ขึ้มาได้ตอนนี้ก็ประหัดประหันเรื่องหน้าุ้งศาสนาใหญ่คือการกายุทธิกิว่าร่างกายนี้นอกจากสุสุปผกแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรามันเป็นเพียงธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่แสบและสุสุปรกแล้วไม่มีการส่งตัว มันมีตายเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วงมีความเสี่ยงเป็นต้กลามีการสลายโทไปในสุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกอย่างไม่ได้เคยล้อมความสุขมาให้ใจเราเลยเมื่อมีร่างกายตั้งแต่เกิดถึงมันตายหาความสุขหนึ่งวินาทีไม่ได้มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์ตลอดเวลาฉะนั้นรับกระบัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก จะไม่มวเมาร่างกายอย่างนี้ต่อไปอาการใดๆที่จะเพิ่งเกิดขึ้นกับร่างกายเราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไม่ทําจิตหวัดวันจักรอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่จะเพิ่งเกิดตัาร่างกายเพื่อมากระทบอารมณ์ใจโอยมันไปตามสภาพเจ็บป่วยรักษาเพื่อการบรรเทาเวทนามันหายก็หายมันจะตายก็ช่างมันเป็นเรื่องของมัน นี่เป็นว่าถ้าจิตสอาการอย่างนี้ได้มันจะแก่ก็ช่างมันจะป่วยก็ช่างมันจะตายก็ช่างมันจะเป็นลมเป็นแรงมียากินก็กินไม่มียากินก็นอนไ,ไม่ยุ่ใช้ช่างมันไม่สนใจกับมันอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าสังขารเปิดขายาญ่แล้วตรงอย่าง,งนี้ให้ได้ดึดขาด โดยไม่มีการกำเริบกลับมาพอใจในรูปสมนมภันของเราทั้งเขาต่อไปอย่างนี้ท่านเยยว่าถ้าน,นาคามีมรรคเบื้องตนยังไม่หมดมรรคเป็นท้าน,นาคามีมรรคเบื้องตนคือตัดกรรมฉาันท่านได้ด้วยาการอย่างนี้อย่างนี้ที่พูดเลลวลาจะไปวางทิ้งกันนะพูดใ้ปฏิบัติกันอย่าไปรุ่มร่างเขาถ้่ารุ่มร่างเขามันจะไม่มีโทษในปัจจุบัน อเวจีมีที่เป็นที่ไปสหรับเราถ้าต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงทำรงจิตให้มั่นกําหนดรู้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปติยาสายซึ่งกว่าจะดีั้งญานบอกเวลา